สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาให้ไอดีบ้านสีชมพูกันเลยนะคะนั้นวันนี้เรานะคะขอไม่พากนะคะนั้นเราขอไปฟังเสียงพิณม่วนๆกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องชมพู่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ